สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมบอนหูช้างด่างเหลือง ต้นแม่ต้นแรกของทางสวนนะครับต้นนี้จะไซส์ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เนื่องจากก่อนหน้าทางสวนเลี้ยง แล้วก็วางไว้บริเวณร่มนะครับเนื่องจากว่า ไปต่างจังหวัดนะครับประมาณ1เดือนครึ่ง ทำให้ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ลักษณะลำต้นแล้วก็กิ่งก้านเขามันจะโน้มออกหาแสง จุดนี้ที่วางคือเพิ่งย้ายออกมานะครับก่อนหน้าคือจะอยู่บริเวณ ข้างๆกอไผ่กับกล้วยแดงอินโดนะครับ เห็นไหมมันเบน ใบเขาจะเอียงออกมาหาแสงนะครับทำให้ทรงเขา ดู เอียงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำการแยกนะครับเพราะว่าบางหน่อก็ใหญ่มากแล้ว ใบนี้คือเอียงเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องตัดทิ้ง ก็วันนี้จะถือโอกาสถ่ายบันทึกหน่อลูกเอาไว้นะครับ ใบนี้พอดีตอนผมยกมันโดน กิ่งไผ่นะครับกิ่งไผ่เกี่ยวก็เลยขาด ด่างนะครับด่างเกือบด่างทุกใบเลยสำหรับต้นนี้ นะครับ นี่นะครับใบนี้เห็นไหมครับด่าง นี่ต้นแรกนะครับนับเป็นต้นแรกนี่ต้นที่สอง ต้นที่สองก็ติดด่างอยู่นะครับด่างปลายใบ ด่างที่หูนะครับ ให้ดูใบล่างก่อนนะครับ ก็มีติดด่างบ้างนะครับใบนี้ ส่วนใบใหม่ล่าสุด จะติดเขียวหน่อยนะครับ ก็จะมีด่างกระจายอยู่บริเวณขอบๆบ้าง นะครับนี่คือต้นที่สองนะครับ ส่วนต้นที่สามคือต้นนี้ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับเนื่องจากว่าต้นแม่เขาใบเขาคุมอยู่ ทีนี้ เอาไปวางบริเวณใต้กอไผ่นะครับ ทำให้กิ่งก้านเขาค่อนข้างยืดเห็นไหมครับ ค่อนข้างยืดโน้มกิ่งตัวเองออกมาหาแสง อันนี้ใบแรกนะครับ อีกใบหนึ่งตัวนี้ต้องตัดทิ้งแล้ว ตัวนี้เป็นใบล่าสุดนะครับใบล่าสุด ตัวนี้จะเริ่มติดเขียวหน่อยนะครับสำหรับต้นนี้แต่หูก็ติดเหลืองนะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวก็แบ่งได้แต่ว่าขอชำก่อนดีกว่าเนาะ ชำให้ติดก่อน ใบหูติดเหลืองอยู่นะครับติดเหลืองอยู่ ตัวนี้ใบแรกๆตอนออกมาก็จะติดเหลืองหน่อยนะครับ พอโต จะเขียวนะครับจะเขียวแต่ว่าติดหู ยังเหลืองอยู่นะครับอันนี้คือต้นที่3นะครับ เดี๋ยวต้นที่4ตัวนี้น่าจะเป็นไข่เนาะต้นเล็ก ต้นที่4จะเป็นต้นนี้นะครับต้นนี้ ตัวนี้หูก็เหลืองอยู่นะครับใบนี้ขอบก็เหลือง เดี๋ยวนะใบนี้คือใบล่าสุดนะครับใบล่าสุดด่าง กระจายอยู่นะครับด่างกระจายเลยใบนี้ คือใบล่าสุดของต้นที่เดี๋ยวนะ1 2 3ต้นนี้ต้นที่4เนาะ ต้นที่4นี้ใบเก่าละใกล้จะทิ้งแล้วนะครับใบนี้ ต้นที่4ต้นที่4ใบใหม่นี้ด่างจัดนะครับ ต้นที่4ขอนับต้นใหญ่ก่อนเนาะ ต้นที่5นะครับต้นที่5ใบนี้ด่างจัดมาก ตัวนี้ค่อนข้างด่างจัดตัวนี้ทางสวนขอเก็บไว้ตั้งแม่นะครับตั้งแม่เพิ่ม ตัวนี้เป็นต้นที่5นี่คือใบล่าสุดนะครับเพิ่งจะกางวันนี้ เนื่องจากไม่ได้อยู่บ้านนะครับไม่ได้อยู่บ้านประมาณเดือนครึ่งเลยทำให้ฟอร์มไม้มัน จะโน้มเอียงออกหาแสง ต้นใหญ่ก็5ต้นนะครับ5ต้น ส่วนต้นเล็ก นี่ต้นที่1น่าจะเป็นไข่เขานะครับผมก็ยังไม่ได้เขี่ย นะครับต้นที่1ก็ด่างอยู่นะครับ ไข่ ส่วนนี้ไข่น่าจะไข่ต้นที่2ก็เป็น5หน่อใหญ่นะครับเป็น5หน่อใหญ่แล้วก็อีก2ต้นเล็ก อ๋อมีต้นเล็กอีกต้นนะครับมันกระจายน่าจะตอนที่ผม แยกนะครับแยกหน่อชุดแรกออกไปแล้วอาจจะมีไข่เพราะว่าช่วงนั้นผมไม่ได้รื้อเลยนะครับยกเว้นว่าเรา เห็นชัดเจนว่าไข่เขาหลุดออกมาผมก็เก็บนะครับแต่ว่าบาง ไข่บางลูกบางฟองก็ไม่ได้เก็บนะครับคือปล่อย ไว้ใน กระถางนี้เลย ก็อาจจะมีกระจายออกไป หรือว่าอาจจะมีติดไปในดินนะครับที่ ชุดที่เพื่อนๆซื้อจากทางสวนไปก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยซีเรียส ไข่อาจจะติดปนไปบ้างนะครับก็ถือว่าเพื่อนๆโชคดีกันไป พอดีเจอฝนนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักตกหนักมากเลย ฟอร์มไม้จะเอียงแล้วนะครับเนี่ย เริ่มเอียงแล้ว เดี๋ยวก็ จัดให้หาแสงใหม่นะครับให้เขา ได้รับแสง ก็จะตัดแต่งกิ่งต้นแม่ออก ตัวนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ถ้าเราลอกออกเนาะมันก็จะมีตา มันจะมีหน่ออยู่ ถ้าเพื่อนๆที่เคยปลูกเนาะปลูกไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีตา ก็พร้อมที่จะแทงออกมาเป็นต้นใหม่ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับบอนหูช้างด่างเหลือง แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันเนาะอยากชอบปลูกไม้ลักษณะไหน จริงๆไม้ด่างของทางสวนมีไม่มากนะครับเพราะว่า จริงแล้วจะเน้นไปทางพวกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็พวกไผ่มากกว่า ส่วนบอนหูช้างก็มีติดนะครับมีติดปลูกเอาไว้กล้วยนะครับกล้วยสายพันธุ์ต่างๆ กล้วยเสือพานกล้วยแดงอินโดนะครับกล้วย ด่างฟลอริดารวมทั้งตานีนะครับตานีด่าง ชุดนี้จะอยู่บริเวณหลังบ้านของสวนนะครับของหลังบ้านพัก บริเวณสวนจะอยู่ที่อำเภอพรรณานิคมนะครับถ้าว่าเพื่อนๆ จะเข้าสวนใหญ่แต่ว่า จะมีพวกไผ่นะครับจะเน้นเป็นพวกไผ่พวก หญ้าเลี้ยงสัตว์ นี่ก็ออกเครือแล้วนะครับพอดียังไม่ได้ตัดปลีเลยเพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด เดี๋ยวก็จะทำการแยกแล้วก็ตั้งต้นแม่เพิ่มกัน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับแต่ว่าชุดนี้ยังไม่ได้แยกยังไม่ได้ชำนะครับถ่ายบันทึกเก็บเอาไว้เบื้องต้น เผื่อเวลามีเพื่อนๆนะครับ อยากขอดู ตอนที่มันติดต้นแม่อยู่เนาะเราก็ถ่ายบันทึกเก็บไว้เบื้องต้น เดี๋ยวก็จะทำการแยกก่อนนะครับ